ก็อันดับแรกเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในการ cast The Battle Cat อีกแล้วกันเนาะซึ่งใช่แล้วคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้เราจะมาเอาเจ้าน้องแมวก็อดซิลล่ากันเนาะแล้วก็มาสู้ในด่านของการครบรอบ หกสิบ ปีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจไม่น่าใช่หรอกเนาะครบรอบวันที่ว่ามีคนเล่น หกสิบ ล้านคนหรือเปล่าเริ่มจากการเล่น Godzilla Cat เลยเนาะโอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยในส่วนของด่านนี้ถ้าเอา Teacher Radar มาน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่า เจ้าตัวบอสมี damage ที่ค่อนข้างแรงพอสมควรดูเตะมั้ง ถ้ามันได้ตีฐานนะนะแรงมากผมบอกให้ ช่วงแรกๆพยายามสแปมแมวกากาไปก่อนเนาะไปโอเคโอเคโอเคโอ้โห หายกตี้คุณผู้ชมหายกตี้และสิ่งสำคัญถ้าคุณเอาสามารถ เอาแมวยิงปืนไอ้ตรงที่ตรงเนี้ย sniper อะจะเป็นสิ่งที่ดีมาก และสิ่งที่ดีมากกว่านั้นนั่นก็คือ ถ้าคุณผู้ชมสามารถ เอาเจ้าเขาเรียกว่าอะไรเวลเวล max จะเป็นสิ่งที่ดีมากผมบอกเลยจะให้บอสตีเล่นไปก่อนตอนนี้เนาะคือเราต้องรอจนกว่ามันจะเริ่มหยุดสแปมลูกน้อง แล้วเราก็จะตีได้ง่ายนั่นเองเนาะโอเค ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ข้อมูลหลักๆเลยนะว่าเจ้าบอสนี่มีเลือดเท่าไหร่เนาะเพราะเขาไม่ได้บอกไว้เลยเนาะแต่ที่ผมรู้เลยก็คือบอสมันไม่เคลื่อนที่เลยใช่ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้ โอเคจระเข้ประตูสุดท้ายหรือเปล่าบอสก็จะสำหรับด่านก็อดซิลล่าก็จะมีสองด่านเนาะคือด่านนี้ก็เอาไว้ฟาร์มแมวโดยเฉพาะเลยเนาะอีกด่านหนึ่งก็เอาไว้ฟาร์ม rare ticket เลยเนาะโอเครอดมาสองตัว เยี่ยมละเราชนะแน่คุณผู้ชมสองตัวก็ถือว่ารอดฉันสามารถชนะได้เนาะเพราะบอสมันโจมตีระยะไกลนั่นเองถือว่าเป็นข้อดีเลยแหละที่เข้าก็อดซิลล่าโจมตีระยะไกลอ่ามีแมว floating พี่น้องแมว floating เรามาแล้วแมวหัวล้านแมวพระแมวพระอ่าก็ได้ตีกันแล้วเนาะแมวตีมันเลยนะคุณผู้ชมย้ำนะด่านนี้ต้องส่งแต่ตัวเร็วๆไปเนาะอ่าดูเหมือนทางด้านบอสจะยังไม่ตีฐานเราเลยเนาะเพราะว่า ความสงบสุขอะ ด่านมัน อ่า เจ้าบอสไปตายไปที่เรียบร้อย เหลือแค่พังฐาน ผมบอกแล้ว easy มันไม่ยากนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมกะเวลาไว้ แต่สำหรับไอ้ด่านที่ผมคิดว่าด่านนรกเลยก็คือ เออไอ้ด่านที่ว่าด่านเล็กๆตอนด่านแรกอะตอนที่มันมาที่มันใช้ร้อย energy อะยากมาก โอเค ซึ่ง มันก็จะ drop เป็น Godzilla Cat มาเนาะ เนี่ยด่านเนี่ย คือด่านนี้ มันเป็นด่านที่ดีมากนะคุณผู้ชม มันจะได้ rare ticket มา rare ticket ไม่พอได้มาสามสิบ cat food ได้สามสิบ cat food ไม่พอได้ธงมาอีกหนึ่งเนาะ แต่มันยากมากนั่นเองเนาะ แล้วก็เราก็มาในส่วนของ เทศกาล Joy of หกสิบ million หรืออ่านว่ายังไงก็คอมเมนต์กันได้เนาะ ซึ่งใช้หนึ่งร้อย energy นั่นเองเนาะ โอเค ในส่วนของทางบอสก็จะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ เพราะมันไม่มีชื่อปรากฏไว้ให้เนาะ ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้มันจะเขียนว่าโพนอส อ่า ซึ่งผมก็ได้เล่นให้ดูแล้วรอบนึง ก็ต้องเล่นเรื่อยๆเนาะ คือเล่นเล่นแบบเรื่อยๆ คือถ้าเขาบอกว่าถ้าได้คะแนนดีๆ จะได้ cat ticket มาด้วยเนาะ โอเค ซึ่งด่านนี้ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจาก easy โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีมากแล้วนะคุณผู้ชม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะคุณผู้ชม ไหนเราไปดู skin ของแมว เอ่อ Godzilla Cat ดีกว่าเนาะ อืม อ้าว ทำไมก็อดซิลล่าไม่พ่นล่ะ แล้วทำไมแมวพ่นแทนอ่ะ ผมงง เอาล่ะ ซึ่งพี่ Cat ก็อดซิลล่าเราก็ จัดการพวก Black เนาะ เป็น Single Attack แล้วก็ หมัดหนักพอสมควรเลย โอเค ไม่มีอะไรมากแหละ ผมปล่อยพวกนี้ไปเลย รอเล่นคุณผู้ชม อ่ะ เรามาดูในส่วนของราคาเลยเนาะ ถ้าคุณผู้ชมที่ยังเล่น chapter หนึ่งอยู่ ในราคาของแก้ว เอาแล้วจะเข้าเป็นเข้าเข้าออกทำไม ในราคาของเจ้าแมวตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนั่นเองเนาะ โอเค เรามาในส่วนของ chapter สอง เจ้าแมวตัวนี้ก็จะราคาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเลย ถือว่าแพงพอสมควรเลยนะสำหรับพวกเล เอาล่ะในส่วนของ chapter สามก็จะราคาถึง เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนั่นถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆนั่นผมก็เลยอยากให้สู้กับด่านที่มันคุ้มค่าหน่อย มันตัวนี้แก แต่มันเยอะมากเลยนะพันห้าร้อยอะ เยอะกว่าแมวอวกาศอีก Space Space Cat อืม ปล่อยก็อดซิลล่าไปเลย ผมต้องการเป็นอย่างมากเลยเนื่องจากผมเล่นด่าน Into the Future อยู่ซึ่งมันมี เขาเรียกว่าอะไร จิงโจ้ดำเนาะจิงโจ้ที่เป็นพวก Black นั่นเองเนาะ โอเค ถือว่าเวลหนึ่งสามารถจัดการได้แต่ต้องควร ตัวนี้มีข้อเสียอยู่ตรงที่เดินช้าอย่างรุนแรงเลย ไปไปไปรีบจัดการรีบจัดการรีบจัดการ ไอ้นั่นกับจัดการทีนี้ก็มาเออแต่มันก็จะโจมตีไกลอยู่เนาะ บวกกับเอเคสกันนี่จบเลย พวก Black ตายเร็วมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ต้องเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะ ว่าทำไมต้องเล่นเนาะนี่คุณผู้ชม อ่า เราสามารถดู time score ได้เลยนะว่าจะได้อะไรบ้างเนาะ โอเค ก็คงขอลาตัวไปก่อนเนาะ bye